สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ อยู่กับหันปฏิพัทธ์ออโต้คนเดิมเช่นเคยนะฮะพี่ทุกคนครับ คลิปนี้อาจมีตัวรถแคปมาแนะนำให้กับลูกค้าได้รับชมอีกหนึ่งรุ่น รับประกันเลยว่าน่าใช้ น่าจับน่าจองและน่าเป็นเจ้าของแน่นอนนะครับ เราอยู่เจ้า REVO สองจุดสี่ ตัว J ครับ รถปี สองพันสิบหก นะฮะคันนี้ผมบอกก่อนเลยก็แล้วกันราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สำหรับตัวแคปปี สิบหก ในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนั้นคุณลูกค้าจะได้อะไรกับตัวรถคันนี้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพนะครับ ว่ารถไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับ อันนี้ไม่มีแน่นอน เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างซื้อไปแล้วพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน แถมค่าตกใจ แถมค่าเสียเวลากลับบ้านให้นะครับ แล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวหน้า เอ หนึ่ง นะครับ ก็คือจะเป็นตัวหน้าโฉมเริ่มต้นแรกๆเลย เพราะว่าเป็นตัวปี สองพันสิบหก นะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะฮะ ก็จะอยู่ในรหัส สอง จี ดี นะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ และก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร เกียร์ธรรมดาก็จะเป็นแบบ ห้า สปีดนะครับ เครื่องเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้ม เดี๋ยวตรงนี้ครับ ก่อนส่งมอบอันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็คลีนนิ่งหรือว่า service ให้กับลูกค้าใหม่หนึ่งรอบก่อนส่งมอบเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดยังซื้อไปแล้วไม่ต้องห่วงว่าเราจะไม่มีการดูแล หรือว่าไม่มีการใส่ใจ หรือว่าปล่อยปละละเลยคุณลูกค้าท่านใดทั้งสิ้นแม้แต่คนเดียวนะครับ เราก็จะมี warranty ร้านรับประกันตัวเครื่องและเกียร์ หก เดือน หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ พร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นานอีก หนึ่ง ปีนะฮะ เอ บี เอส นะครับ ก็มีใส่มาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย คราวนี้อาจจะลองสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นพิธีรีตองนะฮะสำหรับอย่างลูกค้าบางท่าน ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ และไม่สะดวกเดินทางมารับชมรถตัวจริงที่ร้าน ไม่เป็นไรครับ ดูกันในคลิปนี้ก็ถือว่าชัดเจนทุกรูปแบบแน่นอนนะครับ อย่างตัวเครื่องยนต์เนี่ยที่อ่านสตาร์ทให้ดูเนี่ยเพื่ออะไรนะครับ เราจะฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยในอย่างหนึ่ง พวกแบบอย่างสายพานนะครับ อย่างตัวระบบรอเย็นนะครับ หรือว่าจะเป็น กำลังอัดของเครื่องยนต์เองก็ตามนะฮะ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดตัวกำลังอัดของเครื่องยนต์นะครับ เราจะดูว่ามันเสียหรือว่าไม่เสียเนี่ย ดึงตัวก้านวัดน้ำมันขึ้นมาได้เลย ถ้าเกิดพอหันดึงตัวก้านวัดน้ำมันขึ้นมาแบบนี้แล้วมันมีเศษน้ำมันไหลย้อนกระเด็นขึ้นมาจากตัวรูก้านวัดน้ำมันแสดงว่าเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรคันนี้มีปัญหาแต่ตรงนี้ถือว่าไม่มีนะครับรายละเอียดของตัวรถอันเช็คให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยรับประกันแน่นอนว่าจะได้ซื้อรถทั้งทีได้ซื้อที่ดีที่สุดนะครับเอางี้ครับอันพูดแบบง่ายๆถ้าเกิดอยากได้รถ หรืออยากซื้อรถอยู่แล้วแต่ต้องการความสบายใจในการซื้อโปรดซื้อกับอันปฏิพัทธ์ออโต้จบแน่นอนนะครับต่อมาครับเรามาดูตัวด้านข้างกันบ้าง
Okay.
เดี๋ยวปิดตัวเครื่องยนต์ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยที่เราทำคลิปเนี่ยก็จะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมวันสุดท้ายของเดือนพอดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีแนะนำในส่วนของตัว Fortuner นะฮะในเร็ววันนี้ยังไงก็รอติดตามดูกันในคลิปใน YouTube ก็แล้วกันนะครับส่วนตัวล้อครับ เบิกใหม่เลยนะฮะ ซี อี ยี่สิบแปด นะครับข้างหน้าก็จะเป็นตัวเก้าครึ่งยางเนี่ยใส่เป็น สองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะฮะป้ายห้อยเลยนะครับ เจ พี Racing นะครับเป็นงานไทยนี่แหละนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเจ้าของงานชื่ออะไรแล้วก็น็อตล้อนะฮะสีน้ำเงินนะครับเป็นตัวเลแต่งข้างหน้านี่ก็ประมาณสามนิ้วสอดนะครับทรงกำลังสวยทรงกำลังดีไม่ต่ำเกินไปแล้วก็ไม่สูงจนเกินไปนะครับส่วนตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงแก้มข้างนะฮะแผงหลังเครื่องยนต์ขึ้นมาก็จะเป็นตัวเสาค้ำเอคู่หน้ากระจกบังลมหน้าด้านซ้ายด้านขวาทุกบานก็จะเป็นของเดิมโรงงานมีการกั้นฟิล์มมาให้แล้วหน่อยนึงนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างตรงนี้เนี่ยเราอยากจะติดเป็นพวกแบบอย่างคิ้วกันศาสตร์นะครับหรือว่าเปลี่ยนเบอร์ฟิล์มอันนี้เราก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งหน้าร้านได้เรื่องจิ๊บจ้อยไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยเดี๋ยวจัดการตรงนี้ให้นะครับคราวนี้จะพามาดูตัวซอกด้านในกันบ้างนะครับ สำหรับตัวซอกด้านในเนี่ยเราจะเน้นเป็นตัวซอกประตูหน้าซอกประตูหลังแล้วก็ตัวตะเข็บด้านข้าง แต่จริงๆเนี่ยในอีกหนึ่งจุดเนี่ยที่เราควรจะดูนะครับก็คือจะเป็นตัวตะเข็บชายด้านล่างหรือไม่งั้นเราสามารถดูเป็นตัวองค์ประกอบนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝั่งซ้ายมือหรือฝั่งขวามือนะครับเราสามารถดูเปรียบเทียบกันได้เลยทั้งสองฝั่งนะฮะเม็ดอาร์คต้องกลมคมสวยเห็นด้วยตาเปล่าต้องมองอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ต้องไม่มีเม็ดใดเม็ดหนึ่งบิดเบี้ยวผิดรูปหรือว่าผิดเพี้ยนไปจากตัวเม็ดอื่นต้องเรียงสวยระยะช่องไฟต้องสวยแบบนี้ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเช่นเดียวกันนะครับสำหรับภายในช่วงนี้เนี่ยตัวรถแคป ก็ต้องบอก ให้ทราบตามตรงนะฮะว่าค่อนข้างที่จะเป็นกระแสมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวกฎหมายหรือว่าจะเป็นในเรื่องของลูกค้าที่กำลังหารถแคปใช้งานอยู่นะตอนนี้ก็มีเยอะพอสมควรเพราะว่าอะไรครับถ้าเกิดอย่างเอาจริงๆเนี่ยครอบครัวเราก็ไปกับเราได้ บางทีเราไม่ได้วิ่งอยู่ในโซนในละแวกบ้านล่ะ ถ้าเกิดเราต้องวิ่งออกต่างจังหวัด ส่งจากจังหวัดนี้มาจังหวัดนี้ และจังหวัดนี้ไปอีกในอีกจังหวัดหนึ่ง อาจจะมีเวลาได้น้อยลงมา แต่ว่าลองนับเป็นจำนวนตัวเงินหรือว่าจำนวนตัวรายได้ ซึ่งมันสามารถมาชดเชยในส่วนต่างๆ ตรงนี้ได้ แต่ก็ขอให้ครอบครัวไปกับเราด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ เพราะนั้นอันบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับรถที่ไว้ใช้ทำมาหากินที่ perfect และจบในคันเดียวแน่นอนนะฮะ แล้วก็ล้อหลังนะครับ อันนี้อันจะใส่เป็นตัวยางแก้มหนา สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะฮะ เบิกให้ใหม่นะครับ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง ข้างหลังอันใส่กล่องโหลดไว้ สอง นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะฮะ ซี อี นี่ก็ถือว่าเป็นตัวแม็กไลน์ standard ที่ได้รับความนิยมนะฮะ ถามว่าสวยไหมสวยนะครับ เพราะว่ามันมีมาตั้งเนิ่นนานและเรียกว่าเป็นตัวแบบพิมพ์นิยมเลยก็ว่าได้ วัยรุ่นชอบสายซิ่งถูกใจ วัยรุ่นอยากได้แบบนี้ ถ้าเกิดเอาเป็นแบบสเต็ปรถแต่งซิ่งเนี่ยอันทำให้ได้เลยนะครับ และทั้งหมดที่เราดูมาไม่ได้มีการเก็บค่าใช้จ่ายเลยเลยทั้งสิ้น แม้แต่บาทเดียว ด้านหลังตู้ครับก็จะมีเป็นตัวฟิล์มกันรอย สีฟ้า เส้นกันสะท้อนแสงสีเหลือง แล้วก็ไฟหรี่ไฟเลี้ยวด้านบนนะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ส่วนตัวฝาท้ายเนี่ยโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ โคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติ แล้วก็ไฟเบรกรุ่นสามก็จะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี นะฮะ นี่คือสำหรับตัวแคปหนึ่งคันครับ คุณลูกค้าจะซื้อรถในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน และพร้อมใช้งานทันที ทุกอย่างต้องจบทุกอย่างต้องครบ และก็ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วทั้งสิ้นเพราะพร้อมใช้งานในวันที่ออกปุ๊บ สามารถวิ่งรับงานได้ทันที เดี๋ยวต่อไปเราเข้ามาดูด้านในกันต่อครับ โอเคครับ เราเข้ามาดูภายในกันบ้างนะฮะสำหรับแคปตัว J เนี่ยมีอะไรให้บ้างนะครับ คอนโซลหน้าก็เหมือนเดิม แอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยให้สามใบนะครับ แล้วก็เก๊ใส่ของด้านบน ช่องเก็บของด้านล่าง หนังสือคู่มือวิธีการใช้งานตัวรถมีมาให้ครบนะฮะ แล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะครับ สามารถปิดเปิดการทำงานตรงนี้ได้เลย ส่วนตัวเครื่องเล่นนะครับ จะเป็น ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม connect กับบลูทูธได้ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็แอร์เป็นแบบปรับ อนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะ ช่องเสียบไฟด้านล่างหนึ่งรู แล้วก็ตัวเกียร์ธรรมดาเป็นแบบ ห้า สปีดนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างตัวแคปที่เป็น ปี สองพันสิบแปด กับตัวปี สองพันสิบเก้า จะเป็นแบบ หก สปีดนะครับ และคราวนี้เนี่ยมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่มีแคปด้วย แล้วก็มี สี่ ประตูด้วย ก็จะเป็นเรียกว่า Z Edition ถ้าเกิดขึ้นไปจากตัว Z Edition ก็จะเป็นแบบ หก สปีดทั้งหมด แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นแคปเกียร์ออโต้ในรุ่นปี สองพันสิบห้า ในรุ่นปี สองพันสิบหก แล้วก็ในรุ่นปี สองพันสิบเจ็ด ถ้าเกิดเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็จะเป็นแบบ หก สปีดยาวเลยนะฮะ กุญแจก็จะเป็นตัวกุญแจแบบธรรมดานะคร สำหรับกระจกนะฮะตัว J นี่ก็จะเป็นกระจกแบบปรับมือหมุนนะครับอันนี้คือยังไม่ได้มีการใส่ไฟฟ้ามาให้อาจจะดูแล้วว่าออปชั่นอาจจะถือว่าไม่ได้เยอะมากเพราะว่ามันเป็นตัวราคาเริ่มต้นแต่เราลองดู สภาพโดยรวมทั้งหมดนะฮะ รถปี สองพันสิบหก คันนี้รถสวยมากนะครับถ้าเกิดนับกันตามอายุของตัวปีก็ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เข้าว่าอายุตัวรถหกปี หกปียังสภาพสวยแบบนี้หกปียังเนี้ยแบบนี้ยังน่าใช้แน่นอนอย่างที่บอกครับยังไงตัวรถแคปมันก็จะอเนกประสงค์กว่าการใช้งานของตอนเดียวอยู่แล้วถ้าเกิดเราพ่วงในแนวความคิดที่ต้องการเอาครอบครัวไปด้วยหรือว่าเราอาจจะต้องการความสบายในการใช้งานสักนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดอย่างแคปแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้จำกัดว่าต้องใช้เป็นตัวรถวิ่งร่วมอย่างเดียวอาจจะแวะไปเที่ยวพักผ่อนตามที่เราไปส่งของก็สามารถทำได้ พื้นทงพื้นที่อะไรพวกนี้คือมันกว้างขวางนะครับแล้วก็นั่งได้สบาย ส่วนราคานะครับอันเน้นย้ำอีกทีหนึ่ง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยมีเยอะไหมก็พอสมควร แต่สินค้าเราก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่ารถมีจำนวนจำกัดใครมาก่อนมีสิทธิ์ได้ออกรถก่อนนะครับเพราะนั้นเนี่ยเครดิตดีใช้เงินออกรถ หกพัน บาท ไม่ต้องเสียค่าอื่นเพิ่มเติมอะไรแล้วทั้งสิ้นครับแม้แต่บาทเดียวถ้าเกิดอย่างสมมติว่าคุณลูกค้าไม่มีเครดิตนะฮะก็ลองมาเช็คกันในเรื่องตัวยอดจัดไฟแนนซ์ในแต่ละธนาคารก่อนได้ ไม่ใช่ว่ากลัวว่าเงินดงเงินดาวอะไรอย่างพวกนั้นพวกนี้ มันมีสิทธิ์ที่เราจะรู้ตัวจำนวนเงินดาวอยู่แล้วครับเพราะว่าอย่างเราไม่มีเครดิตอย่างบางคนหนี้เยอะภาระเยอะถามว่าออกได้ไหมออกได้นะครับ มีประวัติการผ่อนอะไรมาก็ตามเพียงแค่เดือนเดียวอันก็สามารถทำให้ออกได้นะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เครดิตดีใช้เงินออกรถ หกพัน บาท ได้คันนี้ได้แบบนี้ได้ทรงนี้พร้อมใช้งานทันทีและจดทะเบียนลงเล่มให้ถ้าคุณต้องการซื้อรถสักคันหนึ่งแต่อยากได้ความมั่นใจในการซื้อด้วยแต่อยากได้ความสบายใจในการซื้อด้วยซื้อกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นและเด็กที่หน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ